กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย คิดฮอดหลายหลาย หัวใจได้โทรมาถาม
ที่เก่าแต่คนละเวลา ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วค่ะ ยำขนมจีน ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องใส่ น้ำปลาร้าซื่อๆมื้อนี้ยายมีเมนูนำเสนอเด้อค่ะ ของหวาน ไอ้คีนัวถั่วดำ ใส่เม็ดถั่วสองอย่างค่ะ เดี๋ยวท้าย ยายมี สูตรนะคะ ตรงท้ายคลิปเดี๋ยวยายลงให้ดู นะคะ มื้อนี้กินสองอย่างไปเลยค่ะพี่น้อง อัน คือหวัดสิ กินนี่ไหม ตื่นมาเจ็บคอ อยากกินหยังเผ็ดๆ มีแห้งยาวพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน มันบ่ได้มีแต่ โควิดนะคะ เพราะว่าอย่างว่าเต้ ลูกชายยายมันก็จะออกโรงพยาบาล ตอนแรกก็ตกใจคือกันพี่น้อง บัดนี้ หมอเพิ่นตรวจแล้วว่าเป็น ไข้เลือดออก แอดมิดเลย นอนโรงพยาบาล3 คืน วันนี้ได้กลับบ้านแล้วค่ะ ตอนแรกแรกก็ตกใจ ย้านเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะ ยายต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ ถ้ายายไปตอบช้า แต่ยายสัญญาว่ายายจะตอบทุกคน ยายก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวทุกคนพี่น้องเอ้ย คือว่าล่ะค่ะ เมืองไทยเฮานอนยายตื่นเนาะ พอยายนอนบ้านเฮาก็ ตื่นจังซี่นะคะ6 ชั่วโมง กินข้าวปุ้นพี่น้องยายลืมช้อนยายไปเอาช้อนก่อนบ่ได้กินบักถั่ว หัวก็ขาด ยายยังไม่มีขากล้องกับเพื่อนๆยายลองเบิ่งกันว่า ตอนนี้ยายก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นแล้ว วันนี้ยายสิไปซื้อขากล้องกับพี่น้อง มันสิได้ถ่ายได้สะดวกเพราะเวลายายเฮ็ดกับข้าวยายจั่งสิบ่ได้ถืออัน กล้องมือเดียวไหมคะ แล้วก็มีขากล้องตั้งเลย เดี๋ยวยายจะไปซื้อ คำใหญ่เหมือนกันนะ ยายสดบักถั่วก่อน บักถั่วมาขอนอยู่ก้นเบิด จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องปากมันได้แต่ รสเผ็ด เกลี้ยงตับค่ะพี่น้องเหลือแต่ผัก ยายสิมาต่อด้วยของหวานเด้อบัดนี้ หัวเย่แฟนยายเย็นเบิ่งหน้า ของหวานเมนูนี้นำเสนอนะคะ เดี๋ยวยายมีอัน โอ้ย อันนี้ก็เลยเนาะ เดี๋ยวยายมีสูตรนะคะ ยายมีสูตรถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อยายเฮ็ดหมู่บ้านนี่ คีนัวถั่วดำคีนัวเม็ดถั่วอย่าว่าถั่วดำต่อกันว่าถั่วดำมันบ่ดำเนาะ มันเป็นถั่วกระป๋อง ยายก็แต่เมนูอ้วนมาให้เนาะ มันยากนี่ล่ะ ปากยายไปเริ่มพี่น้องบุ้ง พี่เตแนวมาโฮมมาตุ่มเนาะ บ่จักสิขาย <laughs> บ่จักปากไปเริ่มโอ้ คนเฮาก็ได้ ยายจะอิ่มแล้วพี่น้อง ความอยากไม่ปราณีใคร แต่ เมนูนี้ก็อร่อยอย่าบอกใครนะคะ คลิปนี้ยายก็มาแค่นี้นะคะ ยายกินบ่เบิดหรอกพี่น้องยายเอี่ยม ฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและกดไลค์ กด Subscribe ให้ยายด้วย คลิปนี้ยายก็มาแค่นี้นะคะ ยายขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาให้กำลังใจยายนะคะ ยายตอบช้าหน่อยก็ อย่าว่ายายเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวยายจะไปเยี่ยมทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพแล้วร่ำรวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายมาเฮ็ดของหวานนะพี่น้อง นี่ยายทำ อันนี้คีนัวนะคะ ยายจะทำเหมือนข้าวเหนียวถั่วดำบ้านเราเนาะ คีนัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกถั่วกระป๋องนะคะ ยายซื้อมา ยายก็จะ ตอนนี้ยายก็ต้มคีนัวก่อน จะต้มให้มันสุกก่อนนะคะ แล้วยายก็จะเอาอันนี้ลงไปต้มตาม เมนูนี้ยายได้ไอเดียนำเสนอมาจากแม่ดองของยายเลยจ้า เพิ่นอยู่ฝรั่งเศส ว่าเพิ่นเฮ็ดกินแล้วเพิ่นแซ่บ เพิ่นเลยส่งมาให้เบิ่ง ยายก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เผื่อมีคนอยากเฮ็ดนำเนาะค่ะเนาะ เผื่อมีคนอยากทำตามยายนะคะ คีนัวนะคะ คีนัวถั่วดำ ถั่วดำยายซื้อเป็นแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ใช่ถั่วดำเหมือนบ้านยาย มันเป็นถั่วเม็ดใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ สีมันอาจจะไม่ได้ นี่ค่ะ อันเล็กๆนี่ก็เป็นเม็ดถั่วเหมือนกันนะคะ แต่ยายไม่รู้ว่ามันคือถั่วอะไร มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวยายให้ดู นี่ค่ะ อันนี้เลย พอทุกอย่างมันสุกได้ที่แล้วยายก็จะใส่ <coughs> ขออภัยนะคะ ยายก็จะใส่กะทิแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นนะคะ เหมือนข้าวเหนียวถั่วดำบ้านเราเนาะ แต่ยายลองใช้ดู เพราะว่าแกบอกว่าอร่อยมากสูตรนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ยายต้มสุกแล้ว ยายก็จะเติมกะทิลงไปเลยนะคะ มันสิเบิดแล้ว ยายก็ใส่เบิดเลยละค่ะ ใส่กะทิลงไป แล้วก็น้ำตาลนะคะ ยายใส่ใบเตยด้วยนะคะ คือบ่พี่น้องได้อยู่เด้เนาะ เมนูดัดแปลงของยาย เมนูนี้ยายก็ได้มาจากแม่ดองของยายจ้ะ เพิ่นอยู่ฝรั่งเศสเนาะ อยู่ฝรั่งเศส เพิ่นบอกว่าให้ยายเฮ็ดกินเด้อ เพิ่นว่า ยายก็เลยสิมาลอง ยายก็ใส่เกลือไปจักหน่อย เพราะว่าของหวานไทยเนาะ ต้องตัดเกลือ นี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น โอ้ย น่ากินค่ะพี่น้อง เมนูดัดแปลงนะคะ เนี่ย เดี๋ยวยายสิชิมให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ
กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย คึดฮอดหลายๆ หัวใจได้โทรมาถาม ยายก็จะมาชิมแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ที่คีนัวของหวานของยาย ยายสิมาซิมให้เบิ่งพี่น้อง คำใหญ่ๆจ้า เสียงแฟนยายผิดกันกับแมว เอาแต่ใจมันหลายเห็นปะ อร่อยค่ะ เหมือนข้าวเหนียวถั่วดำเลย แต่ว่าคีนัวนี่เวลาเฮาเคี้ยวไปมันสิเป็นกรุบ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 หน่อยนึงนะพี่น้อง อร่อยอย่าบอกใครนะคะ ขอบคุณเจ้าของสูตร รู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้ว คือบ่บอกแต่โดนๆ ยายเจี๊ยบ